สวัสดีครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงนะผม ชื่ออาร์ตนะ ทำช่อง Siika Photo นะฮะ S I I K A ปี สองพันสิบเจ็ด จะทำอะไรบ้างนะฮะสำหรับช่องนี้นะสิ่งที่ผม คิดไว้ในปีหน้านะก็คือจะทำเริ่มทำคลิปอย่างจริงจังนะฮะแล้วก็ จำนวนคลิปเนี่ยมันจะเยอะเยอะ ลงถี่กว่าเดิมจากอาทิตย์ละ คลิปสองคลิปก็อาจจะเป็น วันเว้นวันหรือว่าทุกวันนะแล้วแต่ แล้วแต่หัวข้อใน การทำงานแต่ว่า มันจะเยอะขึ้นแน่นอนนะฮะ สิ่งที่จะทำคลิปในปีหน้านะฮะก็จะมีการสอนถ่ายภาพ สอนถ่ายภาพ ซึ่งไม่ใช่การที่ยกกล้องขึ้นมาแล้วกดถ่ายเลย จะมีการจัดไฟจัดแสงหรือว่าการใช้เทคนิคต่างๆการปรับกล้อง ต่างๆที่ ต้องปรับก่อนถึงจะถ่ายภาพแบบนี้ได้อะไรแบบเนี้ยจะเป็นแบบต้องใช้เทคนิคในการถ่ายนิดนึงซึ่งอาจจะเป็นเป็นความรู้ ให้กับหลายๆคนได้ อย่างที่สองนะฮะก็จะเป็นคลิปสอนแต่งภาพ สอนแต่งภาพทำสีอันไหนอยากจะสอนนะก็ก็จะทำ อันไหนที่มีคนอยากให้สอนก็จะทำนะฮะ อ่าคลิป Man Lift Camera Man Lift Camera เนี่ยก็คือ คลิปที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้หนึ่งคลิปเป็นการเดินออกไปข้างนอกแล้วก็ ถ่ายทุกอย่างที่ขวางหน้า เออแต่ตรงนี้ต้อง ผมจะปรับประเด็นนิดนึงเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะออกไปถ่ายแล้วก็ส่งภาพถ่ายใช่ไหม แต่ว่า ผมไป ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพมานิดนึงซึ่ง อาจจะส่งทั้งหมดแบบนั้นไม่ได้เออก็ ก็เลยเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนจุดประสงค์นิดนึงเออแต่ว่าก็ลักษณะคลิปอาจจะเป็นเหมือนเดิมก็คือการ ออกไปข้างนอกออกไปสักที่หนึ่งแล้วก็ ถ่าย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 มานะฮะซึ่ง เป็นการเดินถ่ายนี่แหละแต่ว่า ไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะเจออะไรบ้างนะฮะมันก็จะมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการปรับ setting กล้องในณเวลานั้นว่าต้องทำยังไงบ้างนะฮะมันก็จะเป็นความรู้ตรงนั้นในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป สิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมาในปีหน้าเนี่ยก็คือข้อสี่ข้อสี่คือการถ่ายภาพแบบมีคอนเซ็ปต์ การวางคอนเซ็ปต์งานนะฮะแล้วก็ไปหานางแบบหานายแบบมา ก็มีพ็อปมีนู่นมีนี่ไปเลือกสถานที่อะไรแบบเนี้ย เพื่อจะถ่ายงานนะครับงานก็จะออกมาแบบ จะทำคลิปให้มันออกมาเหมือนแบบงานอินเตอร์งานฝรั่งนิดนึงซึ่งมีนางแบบมีนายแบบมีคอนเซ็ปต์อะไรแบบเนี้ยเออจะ ภาพที่จะออกมาก็น่าจะเป็นแบบภาพที่แบบดูดีอะไรประมาณนี้นะจะพยายาม ส่วนมือใหม่นะฮะคลิปมือใหม่เนี่ย ผมทำไปแล้วเก้าคลิปใช่ไหมตั้งแต่ต้นจนไปถึงการใช้แฟลชเบื้องต้น pop-up อะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมคิดว่าเก้าคลิปที่ผมทำไปเนี่ยมัน ช่วยให้ คนที่ดูนะ ช่วยให้ถ่ายรูปได้บ้างแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีอะไรอีกเยอะ เหมือนกันนะฮะในตัวกล้องที่ มือใหม่อาจจะต้องรู้ ไว้บ้าง แต่ผมจะไม่ทำนะผมจะไม่ทำคลิปลง YouTube เป็นแบบ เป็นพื้นฐานการถ่ายภาพอะไรแบบนี้ผมจะไม่ทำตรงนี้ไปละเพราะว่า มันอาจจะไม่ค่อยสนุกกับคนที่เขา ถ่ายเป็นอยู่แล้วเขามีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะซึ่ง คนจะคนในกลุ่มตรงนี้มีจำนวนมาก อืมเพราะว่าข้อมูลมันหาได้ง่ายไง การเรียนรู้มันหาได้ง่ายตามอินเทอร์เน็ตผมก็เลย ตรงนี้พักเบรกไว้ก็ก็เลิกเลิกทำเลิกทำลง YouTube เลิกทำลง YouTube แต่จะทำสื่อการสอน ทำเป็นสื่อการสอน อ่าเป็น ดี วี ดี หรือว่า ใส่แฟลชไดรฟ์ก็ได้อ่าเป็นสื่อการสอนตั้งแต่พื้นฐาน รู้ละยันรู้ละเอียดอะยันออกไปถ่ายงานได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งตอนนี้ผมจะทำเป็นสื่อความรู้ ขายนะ <laughs> เออน่าจะเสร็จประมาณสัก คิดว่าน่าจะเสร็จสักประมาณสามเดือน หลังจากนี้น่าประมาณปีนาเมษาเนี่ยน่าจะน่าจะเสร็จละอืมเพราะว่า บทเรียนมันเยอะเหมือนกัน ที่ผมคิดคิดไว้วางวางแผนไว้เนี่ยบทเรียนมันเยอะมันข้อมูลมันเยอะเหมือนกันนะฮะซึ่ง ทำแป๊บเดียวคงไม่เสร็จแล้วก็ ข้อมูลน่าจะเยอะกว่าใน YouTube เยอะกว่าอยู่แล้วเยอะกว่าใน YouTube ที่ผมลงไปเก้าคลิปตรงนั้นนะฮะ ซึ่ง ใครสนใจเนี่ยก็รอกันหน่อยนะครับประมาณสามเดือนนะฮะส่วนใครที่รอไม่ไหวสามเดือนแม่งนานก็ search Google ได้ครับข้อมูลใน Google เยอะแยะเลยข้อมูลการถ่ายภาพเบื้องต้นอะไรพวกเนี้ยใน YouTube ใน Google มีให้ เสพกันมากมายให้เรียนรู้กันมากมายนะก็ลอง search ดูลอง search กันดูลองเรียนรู้ผ่านทางนั้นก็ได้ แต่ใครที่แบบ อยากเรียนรู้กับผมนะ <laughs> ก็ รอกันหน่อยสามเดือน ดีแน่นอน ทำดีกว่า YouTube แน่นอนจริงจัง ข้อห้า คือสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่ได้ จะทำไม่ใช่สิยังทำไม่ได้แต่ อยากให้มัน เกิดขึ้นในปีหน้า อืม เป็นการจัดกิจกรรมนะจัดกิจกรรมประกวดถ่ายภาพ ใน channel ในช่องเนี่ย สำหรับ ผู้ที่ติดตามหรือว่าไม่ติดตามก็ก็แล้วแต่ก็คือจะจัดกิจกรรมให้ประกวดถ่ายภาพเป็นแบบ หัวข้อหัวข้อแต่ละหัวข้อนั้นแต่ละโจทย์นั้น อืม มันจะเกิดการแชร์ความรู้กันแชร์มุมมองของแต่ละคนกันนะฮะ ซึ่งในโจทย์โจทย์เดียวกันเนี่ย แต่ละคนมันอาจจะมองไม่เหมือนกันแล้วก็เอาภาพมาดูเอาภาพมาวิจารณ์กันมาตัดสินกันว่า ภาพไหนดีภาพไหน มีเนื้อหามีอะไรที่มันลึกซึ้งภาพไหนสวยอืม ประมาณนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ยอด subscribe ช่องนี้มันถึงหมื่น sub ทำไมต้องถึงหมื่น sub ใช่ไหม เพราะว่าผมคิดว่าหมื่น sub เนี่ยพอมันถึงหมื่น sub นะ ผมคิดว่ามันจะมีรายได้จาก YouTube มา อย่างน้อยเนี่ยเดือนหนึ่ง สองพัน หรือ สามพัน คิดว่าน่าจะถึง สามพัน ต่อเดือนซึ่งผมจะเอาเงินตรงเนี้ยเอาเงิน สามพัน ตรงเนี้ยมา เป็นของรางวัลเป็น เอาไปซื้อของรางวัลมา แจก หรือว่า อาจจะเป็นเงินสดอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็จะเป็นของรางวัลนิดๆหน่อยๆไม่อยากให้ไปโฟกัสตรงนั้นเพราะว่า จุดประสงค์คือการ ฝึกการถ่ายภาพแล้วก็ได้แชร์ความรู้กับคนอื่นๆที่เขาถ่ายในหัวข้อเดียวกันเนี่ยที่เขา มุมมองที่เขาต่างกับเรานะฮะแล้วก็ได้รับคำวิจารณ์การ มุมมองที่เป็นมุมมองของคนถ่ายภาพเหมือนกันที่เป็นมุมมองของ ตากล้องเหมือนกัน เออ ตรงนี้ก็คืออยากอยากจะให้เกิดขึ้นภายในปีหน้าที่จะเป็นปลายปีหรือเป็นกลางปีอะไรก็ก็ว่ากันไปนะแต่ว่า อยากให้มันถึงหมื่นซับก่อน อันที่จริงเนี่ย ไม่ต้องไปถึงหมื่นซับก็ได้นะ เอาแค่เฉียดๆก็ได้นะ เจ็ดพันหรือแปดพัน ถ้ามันมีรายได้เข้ามา ประมาณสัก สองสามพันแล้วต่อเดือนเนี่ย ก็ ก็จะจัดเลย ไม่ต้องไปรอให้มาถึงหมื่นซับนะฮะ อยู่ที่ว่ารายได้ แต่ว่าหลักๆก็คือถ้ามันถึงหมื่นซับเนี่ยรายได้มันได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว สองสามพันเนี่ยมันได้ชัวร์ๆนะ ก็ สามารถจัดได้แล้วไม่ได้แค่จัดครั้งเดียว จะจัดทุกเดือนหลังจากที่ได้จัดแล้ว จัดทุกเดือนจัดประกวดกันเลยทุกเดือนแข่งกันแม่งทุกเดือนเลย ตามแล้วหัวข้อเปลี่ยนหัวข้อไปเรื่อยๆ เปลี่ยนหัวข้อไปเรื่อยๆ นะ สาย landscape บ้าง สาย portrait บ้าง สาย product บ้าง อะไรแบบเนี้ย ก็ จัดทุกเดือน หรือสองอาทิตย์จัดที อะไรก็ว่าไปแล้วแต่งบแล้วแต่ <laughs> ของรางวัล อืม ทั้งหมดที่พูดไปนะฮะ ก็คือสิ่งที่ จะเกิดในปีหน้าแล้วก็อยากจะให้มันเกิด อือฮึ ก็สำหรับ ช่วงหยุดยาวนะ ช่วงหยุดยาวในปีนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ วันหยุดยาวนะฮะ ใครไปเที่ยวนะฮะ ก็อย่าลืมถ่ายรูป เอามาอวดกันในเพจก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้นะก็ลากันไปก่อนนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปีนี้นะฮะ เจอ เจอกันอีกที คลิปหน้า ปีหน้า ขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาวครับ